สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์ชีวประวัติของฮีโร่สุด Exclusive มาให้ดูกันเหมือนเดิมนี่ฮะก่อนที่จะไปดูคอนเทนต์ในวันนี้พี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะจ๊ะชีวประวัติของฮีโร่ในวันนี้นะบอกเลยว่าเขาคือ Supreme Mage เขาคือหัวหน้าของสภาเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมีพลังระดับเทพเจ้านี่ฮะแล้วแถมในเกมนับด้วย Arcane Body ทำให้ mana ของเขาสามารถนับเป็นเลือดต่อชีวิตให้เขาด้วยนะครับสุดจัดประหลัดบอกจริงๆวันนี้นะเราจะไปพบกับชีวประวัติของ dirak นั่นเองนะฮะซึ่งเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเผ่านักเวท human ยุคใหม่ที่ไม่ได้อ่อนแอเหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะสำหรับข้อมูลชีวประวัติในวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณน้องก๊อฟกอฟฟี่กัฟนะครับน่ารักมากๆขอบคุณนะครับเราไปดูกันดีกว่านะว่าชีวประวัติของ dirak จะเป็นยังไงนี่ครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย dirak นักเวทอัจฉริยะที่โด่งดังตั้งแต่ยังเด็กจนกระทั่งเขาได้พบกับเซฟิราและดาซี่ซึ่งนั่นทำให้เขาตระหนักว่าตนเองไม่ได้เป็นที่หนึ่งไร้เทียมทาน การมีความสามารถเหนือคนอื่นมาหลายปีช่วยเสริมสร้างความเป็นหัวหน้าของ dirak เขาเคยชินที่เป็นผู้ครอบครองตำแหน่งหัวหน้าในกลุ่มพวกเขาทั้งสามทั้งยังได้ชักชวนนักเวทที่มีความสามารถให้มาเข้าร่วมกลุ่มของพวกเขา เมื่อการเคลื่อนไหวต่อต้านมนต์ดำยิ่งรุนแรงขึ้นเหล่าสมาชิกที่มีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ดำทั้งหมดต่างถูกควบคุมตัวไป เมื่อต้องรับมือกับสมาชิกในกลุ่มที่ตกอยู่ในความกังวล dirak ประกาศว่าจะทำทุกวิถีทางอย่างไม่สนสิ่งที่ต้องสูญเสียเพื่อแลกกับการปลดปล่อยเหล่าสมาชิกที่ยังถูกขังอยู่ในคุกในที่สุดเขาก็ได้ใช้วิธีการที่รุนแรงปลดปล่อยเหล่านักเวทที่ไร้ความผิดซึ่งในนั้นรวมถึงดาซี่ด้วย หลังจากนั้นก็เป็นผู้นำทุกคนให้อพยพมายังคาราโนและก่อตั้งสภาเวทมนต์ขึ้น ในบันทึกประวัติศาสตร์องค์กรดังกล่าวมีผู้ก่อตั้ง3คน2ใน3ก็คือ dirak และเซฟิราในเวลาถัดมา dirak ยังคงแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นผู้นำและไหวพริบในการปกครองภายนอกมีสภาเวทที่คอยต่อกรทางปัญญากับเวดาภายในมีระบบจัดการการปกครองที่สะอาดโปร่งใสเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆป้อมปราการเวทแห่งคาราโนก็ได้กลายเป็นไข่มุกที่สว่างไสวที่สุดในอาณาจักรนอร์แมน เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชีวประวัติของ dirak เนี่ยครับก็มีหลายข้อมูลที่พี่เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ก็จะกล่าวโดยสรุปให้ฟังนะ dirak เนี่ยคือนักเวทอัจฉริยะจากเมืองซาที่โดดเด่นโด่งดังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาเนี่ยมีความสามารถในการแยกพลังธาตุและเอามารวมกันเป็นพลังเวทที่แข็งแกร่งได้ และด้วยความสามารถและลักษณะความเป็นผู้นำทำให้ dirak เนี่ยชินกับการที่เป็นหัวหน้ามาตลอด และจากข้อมูลชีวประวัติของดาซี่นะได้บอกว่าดาซี่และเซฟิร่าเนี่ยรู้จักกันมาก่อนและหลังจากนั้นครับ dirak ก็ตามมาสมทบเป็น 3 คนทีหลังเนี่ยฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของ dirak เนี่ยมันได้เล่าเหตุการณ์ตอนที่ dirak กับดาซี่เนี่ยเจอกันครั้งแรกนะในตอนนั้นจากข้อมูลทั้ง 3 คนเนี่ยเก่งโด่งดัง และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ dirak นะเดินทางมาเพื่อจะวัดฝีมือกับดาซี่เนี่ยฮะซึ่งจากนิสัยผู้เสียงดังโผงผางของเขาเนี่ยพอเจอหน้าดาซี่เป็นไงกลางไซจ้าเปิดจังหวะซัดพลังต่อสู้เลยครับดาซี่ที่เห็นดังนั้นก็เลยจับเขาไปขังไว้ในมิติอื่น เพื่อให้ได้จบปัญหาเพราะดาซี่เนี่ยไม่ชอบหน้าไอ้เจ้าลิงทองคนนี้นะครับแล้วเขารู้สึกเลยว่าถ้าหากเขารู้จักกับเจ้านี่เนี่ยชีวิตเขาต้องไม่สงบสุขอย่างแน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับ dirak ก็สามารถออกมาจากมิติที่ดาซี่ขังไว้ได้ ซึ่งเรื่องนี้ทำดาซี่ตกใจนะเพราะว่าเวทมิติเนี่ยเป็นเวทขั้นสูงที่ไม่ใช่ว่าใครจะออกมาได้ง่ายๆนะครับแล้วการต่อสู้เหมือนจะปะทุความรุนแรงมากขึ้น แต่มันก็จบลงเพราะเซฟิร่าครับที่เพิ่งตื่นแล้วก็เปิดประตูมาดูข้างนอกว่าเกิดอะไรเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยพอ dirak ได้เห็นนะก็ตะลึงกับความสวยของเซฟิร่าเนี่ยก็เลยตีเนียนนะทำสนิทกับดาซี่แล้วก็แนะนำตัวกับเซฟิร่าเฉยงงนะจุดนี้เนี่ยฮะซึ่งจากข้อมูลชีวประวัติของ dirak เนี่ยได้บอกว่าในครั้งนั้นอ่ะลึกๆแล้ว dirak รู้สึกนะว่าในโลกนี้ยังมีคนเก่งๆอยู่เขาเนี่ยไม่ได้เก่งที่สุดในโลกนะเห็นไหมคนเก่งเนี่ยแค่มองเขาจะแบบรู้สึกถึงออร่าความเก่งกันได้เลยนะและเมื่อเวลาผ่านไปทั้ง 3 ก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิท และได้ตั้งกลุ่มเล็กๆ เพื่อเอาความรู้ทางเวทมนต์มาปรึกษาวิเคราะห์ แล้วก็ถกเถียงกันในประเด็นต่างๆ ด้วยชื่อเสียงของทั้ง3นะพอฟอร์มกลุ่มขึ้นมาใช่ไหมทำให้มีนักเวทนะไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสนใจเข้ามาร่วมกลุ่มมากขึ้น ซึ่งตัวของ dirak เองก็ได้ไปชักชวนคนอื่นให้เข้าร่วมกับเขาด้วยนะฮะแล้วในช่วงเวลานี้นะคือช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่ต่อต้านมนต์ดำกับกลุ่มที่สนับสนุนมนต์ดำเหตุการณ์มันบานปลายเกิดความไม่สงบจนเกิดสงครามนะครับซึ่งกินระยะเวลาหลายปีนักเวทมนต์ดำเนี่ยได้ถูกจับไปหมด ซึ่ง dirak เองเนี่ยเขาจะคอยกรองนะดูเป็นรายคนว่าถ้าหากคนไหนพอที่จะกลับตัวได้เนี่ยเขาก็จะให้โอกาสแก้ตัวยกตัวอย่างเช่นเพนซึ่งจากเนื้อเรื่องของเพนเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เพนเนี่ยซาบซึ้ง dirak มากเพราะว่าพอเขาแปรพักจากมนต์ดำมาอยู่ที่นี่เนี่ยมีแต่คนรังเกียจเพราะมนต์ดำคำเดียวเลยเนี่ยแต่มนต์ดำก็โหดจริงสมัยก่อนเนี่ยแล้วอีกคนก็คือดาซี่นะที่เคยเป็นลูกศิษย์ของโลลิออนพ่อมดมนต์ดำอันดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยดาซี่เนี่ยมีความรู้ทางด้านมนต์ดำเนี่ยก็เลยแบบถูกครหาถูกสังคมประณามแล้วก็อาจจะถูกขังด้วยจากข้อมูลนี้นะอันนี้มันบอก dirak ใช้ความรุนแรงนะอันนี้พี่พูดให้ soft ๆก็คือทุ่มเททุกอย่างทุกทางแล้วกันเพื่อช่วยทุกคนที่ไม่ผิดเนี่ยออกมาซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชีวประวัติของดาซี่ที่บอกว่าดาซี่เนี่ยออกตัวแรงต่อต้านมนต์ดำเลยเพราะเขาเคยสัมผัสเขารู้เนี่ยว่ามันแย่ขนาดไหนเนี่ยไทม์ไลน์ในช่วงนี้มันยังไม่ชัดเจนเพราะข้อมูลมันน้อยแต่บอกได้คำเดียวว่าวุ่นวายเหมือนตายวันแรกจ้ะจากข้อมูลหลายๆอย่างนะพี่เดานะว่าช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่ดาซี่เนี่ยได้รับพลังเวทมิติมาแล้วแล้วกำลังต้องการตามตัวโลริออนเพื่อวัดฝีมืออีกครั้ง ส่วนนี้เนี่ยพี่เอามาจากในเรื่องการคืนชีพของราชานะ แล้วเขาก็ตามเจอครับจากเวทติดตามตัวที่ dirak คิดค้นเห็นไหม dirak เนี่ยเขาสามารถแยกพลังธาตุแล้วมาเปลี่ยนพลังใหม่ไงก็สามารถคิดค้นเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ได้นะล้ำสุดนะด้วยเวทติดตามตัวที่ dirak ทำนี่แหละทำให้ดาซี่และทีมของเขาเนี่ยเจอกับโลริออนอดีตอาจารย์อีกครั้ง แล้วเกิดการต่อสู้กันนะแล้วเหมือนที่เรารู้ว่าดาซี่เนี่ยถูกดูดไปอีกมิติหนึ่งจนไปเจอเศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ดนะครับซึ่งดาซี่เนี่ยอยู่ในมิตินั้นเป็น 10 ปีเลยนะแล้วในช่วงที่ดาซี่หายไปเนี่ยโอ้โหวุ่นวายกว่าเดิมอีกครับสงครามก็เกิด dirak และเซฟิร่าก็งงว่าเฮ้ยเพื่อนหายไปไหนเพื่อนตายหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่าหัวหมุนน่าดูเนี่ยฮะซึ่งไอ้สงครามบ้าๆเนี่ยจริงๆแล้วเซฟิร่าพยายามจะหยุดมันนะแต่ด้วยหลายเหตุผลด้วยหลายปัจจัยทำให้เธอไม่สามารถทำได้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นครับ dirak และเซฟิร่าได้ตั้งตนเป็นปรปักษ์กับมนต์ดำ dirak ได้อพยพคนมาที่เมืองคาราโนแล้วก็ได้ก่อตั้งสภาเวทมนต์เพื่อรักษากฎระเบียบของนักเวทเนี่ยฮะแล้วหลังจากนั้น 10 ปีดาซี่กลับมานะครับก็มีการก่อตั้งกำแพงเวทแห่งนอร์แมนและโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนอันนี้ไทม์ไลน์มันไม่เป๊ะแต่พี่อยากให้น้องได้คอนเซปต์ว่าประมาณนี้ประมาณนี้ 3 คนนี้ทำอะไรบ้างผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยฮะซึ่ง dirak เนี่ยเขาเป็น Supreme Mage ซึ่งคำว่า Supreme Mage เนี่ยเป็นฉายาตั้งให้กับนักเวทโนหนึ่งนะ Supreme Mage นี่คืออันดับหนึ่ง number one นี่ฮะบอกเลยว่าเขาเนี่ยเหมาะสมทุกประการกับการเป็นประธานสภาเวทมนต์ด้วยความเป็นผู้นำมีไหวพริบในการปกครอง ซึ่งสภาเนี่ยภายนอกมีหน้าที่ในการต่อรองคุยเรื่องความรู้กับเวด้าที่พยายามเอาเปรียบเผ่ามนุษย์ใช่ไหมซึ่งสภาเนี่ยเป็นตัวแทน human ที่ดีมากเพราะรู้เรื่องเวทมนต์อยู่บ้าง และภายในของสภานะมีการจัดการที่โปร่งใสโคตรดีเลยนะจนตอนนี้นะป้อมปราการนักเวทแห่งคาราโนเนี่ยได้กลายเป็นไข่มุกที่สุกไสวที่สุดในนอร์แมนซึ่งป้อมปราการนักเวทแห่งคาราโนเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นฐานของโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนที่อยู่ข้างบนน่ะน่าจะเป็นอันเดียวกันนะแล้วหลังจากนั้นก็ตัดมาที่เนื้อเรื่องหลักของพ่อ dirak ของเรานะครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่เมืองคาราโนที่นี่แหละระหว่างที่ dirak นะขับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยเวทมนต์เดินทางกลับบ้าน dirak ถูกเล่นงานด้วยเวทลวงตาจากโลริออนนะมันหลอกพาเขาไปในที่ที่หนึ่งทำให้ dirak กับโลริออนเนี่ยต้องต่อสู้กันอย่างมันซัดพลังกันตูมตามไปหมดนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ย dirak ได้ใช้พลังต่อสู้ทั้งหมดไปเลยโอ้โหสุดจัดประหลัดจิกซึ่งในเนื้อเรื่องส่วนนี้บอกว่าระดับพลังของ dirak เนี่ยเทียบเผ่ามนุษย์กึ่งเทพกันเลยนะครับพี่แนะนำให้ไปดูหนุกจริงคือพี่เนี่ยกลับไปดูก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆแล้วพอสู้ไปสู้มาสักพักนะ dirak รู้สึกแล้วว่านี่เป็นเวทลวงตา dirak ออกมาจากเวทลวงตานั้นได้แล้วกลับมานั่งที่รถเหมือนเดิมเขารู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ถูกหลอกทำให้เขาเนี่ยกลับไปที่คาราโน่นะที่กำลังถูกปีศาจรุกรานไปทั่วเมืองซึ่งสรุปก็คือเวทลวงตาของโลริออนเนี่ยทำมาเพื่อถ่วงเวลาให้พวกปีศาจเนี่ยมาทำลายเมืองคาราโนสุดท้าย dirak ก็ไปต่อสู้ที่เมืองคาราโนมันตัดจบแค่นี้นะแล้วในตอนท้ายของเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีเสียงปริศนาที่มากับโลริออนที่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอิกกี้หรือเปล่านะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เชื่อมกับเพนด้วยเพราะตอนจบของประวัติเพนเนี่ยเพนก็ได้มาช่วย dirak ที่นี่นะจ๊ะเป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลชีวประวัติข้อมูลทุกอย่างที่พี่เนี่ยรวบรวมมาให้ดูนะนอกจากนั้นยังมีข้อมูลในเกมนะเริ่มกันที่คำติดปากหรือสโลแกนของ dirak นะเขาจะพูดว่าข้าคือผู้ปกครองอาณาจักรแห่งเวทมนต์ตำแหน่ง Supreme Mage สุดๆเนี่ยครับ dirak เนี่ยเกิดวันที่ 1 สิงหาคมส่วนสูง 190 เซนติเมตรบ้านเกิดคืออาณาจักรนอร์แมนตำแหน่งของ dirak ในตอนนี้เขาคือคนที่เก่งที่สุดในบรรดา 3 จอมเวท 3 จอมเวทก็คือ dirak ดาซี่เซฟิร่านะพลังเยอะสุดจริง dirak เนี่ยสายบู๊สายอะไรได้หมดมีข้อมูลบอกว่า dirak เนี่ยสนิทกับอาร์ต้าเพราะนิสัยคล้ายกันอันนี้น่าจะเอามาจากเนื้อเรื่องในส่วนคาราโน่นะเพราะว่า2คนนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่เหมือนจะถอดแบบกันมาเป๊ะๆเลยนะครับชอบใช้กำลังเสียงดังกลางๆหน่อยเกรียนๆหน่อยนะฮะและข้อมูลที่2นะพี่ชอบมากเลยเขาบอกว่าเสียงหัวเราะของ dirak เนี่ยราวกับฟ้าผ่าถ้าได้ยินคือรู้เลย <laughs> อันนี้ฮาน้องๆเคยมีเพื่อนที่ชอบหัวเราะเสียงดังมากไหมคือถ้าหากเราไม่ได้อยู่ใกล้เขาแต่เราได้ยินเสียงเขาแค่นิดเดียวเราจะรู้ว่าไอ้นี่หัวเราะอีกแล้วอ่ะ dirak ประมาณนั้นเลยนะครับและมีข้อมูลลับอีก3ข้อนะข้อแรกบอกว่า dirak เนี่ยเคยขอให้ดาซี่ช่วยเขียนจดหมายรักเพื่อจะจีบเซฟิร่าซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น moment ช่วงแรกๆที่เขารู้จักกันนะฮะ dirak เนี่ยมีความตะลึงความสวยของเซฟิร่าด้วยนะครับหรือว่าเรื่องจีบเซฟิร่าทำเนียนแต่ว่า dirak อยากจะสนิทกับดาซี่หรือเปล่าอะไรยังไงข้อมูลลับข้อที่2บอกว่าทุกเช้าเนี่ยเขาจะต้องตื่นขึ้นมาวิ่งรอบสถาบันคาราโน่100รอบคนมันพลังเยอะไงดังนั้นแบบต้องออกกำลังกายหนักกว่าคนธรรมดา100เท่านะครับซึ่งคาโน่ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเด็กๆวิ่งรอบสถาบัน100รอบเนี่ยโอ้ยถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยวันหนึ่งไม่รู้จะจบหรือเปล่านะและข้อมูลลับข้อสุดท้ายนะบอกว่าเวลาที่ dirak ตื่นเต้นเนี่ยผมสีทองของเขาจะตั้งขึ้นเหมือนซูเปอร์ไซย่าข้อนี้ดีนะที่ตั้งแค่ผมนะถ้าตื่นเต้นแล้วสิ่งอื่นตั้งเนี่ย ประวัติต่างๆรู้กันไปแล้วทีนี้มารู้ความสัมพันธ์ของ dirak กับ character ในเกมกันบ้างนะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะประกอบด้วย3 character ตัวแรกก็คือดาซี่นั่นเองครับความสัมพันธ์ก็คือ3สหายดาซี่คือเพื่อนที่สนิทที่สุดของ dirak ทั้งสองมีนิสัยต่างกันมาก dirak เป็นคนที่ชอบโวยวายส่วนดาซี่กลับเป็นคนเงียบๆที่ชอบเก็บตัวแต่เนื่องจากมีเป้าหมายที่คล้ายกันทำให้ทั้งคู่คุยกันเปิดอกได้ทุกเรื่องและกลายเป็นเพื่อนซี้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจเปิดอกคุยกันทุกเรื่องแล้วก็ช่วยเหลือกันยามลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดาซี่เคยถูกมองว่าเกี่ยวกับมนต์ดำหรือว่าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่ดาซี่เนี่ยไปต่อสู้กับวีราใช่ไหมที่ส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำ dirak ก็ไปช่วยอันนี้แหละคือเพื่อนแท้กันจริงๆเนี่ยซึ่งการสู้กับวีราเนี่ยดาซี่บอกว่าถ้า dirak ไม่มาช่วยเนี่ยเขาอาจจะตายก็ได้เพราะวีราไม่ใช่หมูนะฮะและจากคลิปชีวประวัติของดาซี่เนี่ยข้อมูลลับของดาซี่บอกว่าดาซี่เนี่ยจะต้องรีบไปกินของหวานกับ dirak อะไรยังไงเนี่ยทำไมต้องไปกินของหวานกันสองคนด้วยอันนี้สงสัยจริงและจากเนื้อเรื่องเสริมของ dirak ที่พี่ได้บอกไปแล้วนะว่าตอนแรกที่ทั้งสองคนได้เจอกันเนี่ยไม่ชอบหน้ากันเลยจ้าพล็อตละครสุดๆเนี่ยฮะแต่สุดท้ายด้วยความสนิทด้วยความแบบเจอกันทุกวันคุยกันทุกวันก็อาจจะทำให้สนิทกันไปเองนะครับโดยอัตโนมัติและตัดมาที่เนื้อเรื่องพิเศษครับเพื่อนรักที่ทั้งสองคนเนี่ยมีการพูดระลึกถึงความหลังซึ่งกันและกันน่ะซึ่งอันนี้เป็น feel ที่พี่อินเหมือนที่พี่บอกเพราะว่าถ้าหากเราสนิทกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้กลับมาคุยเรื่องที่เรารู้กันอยู่2คนน่ะมันแบบพิเศษจริงๆอ่ะมันเข้าใจอยู่2คนแล้วแบบมันสนุกแต่คนอื่นก็คือไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเห็นไหมในเมื่อ Official นะพายเรือหลวงมาขนาดนี้นะไม่แปลกที่คนเนี่ยจิ้น2คนนี้เกินเพื่อนเยอะมากๆแล้วเด็กๆคิดดูนะกลุ่มมี3คนเป็นผู้ชาย2คนผู้หญิง1คนอ่ะมันเรื่องธรรมดามากเลยที่ผู้ชาย2คนจะสนิทกันกว่าเพราะว่ามันคุยกันถูกคอมันคุยกันรู้เรื่องกว่าแล้วความสนิทของทั้งสองคนนี้เนี่ยส่งผลให้เซฟิร่านะงอนนะโห เซฟิร่าเนี่ยคิดว่าบางทีเธอเนี่ยเป็นส่วนเกิน โอ้ยเอ็นดู คุณเซฟิร่ามาอยู่กับผมก็ได้นะครับ ให้ 2 คนนั้นเขาจิ้นกันไปนะครับกิกิความสัมพันธ์ตัวที่ 2 ก็คือเซฟิร่านั่นเองครับความสัมพันธ์ก็คือ 3 สหายเหมือนกันเซฟิร่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ dirak สนิทมากที่สุด ครั้งแรกที่เจอกัน dirak รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเซฟิร่าแต่ความรู้สึกนั้นมันก็หายไปเมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่าน และทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุดเซฟิร่านะก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ dirak สนิทมากจากความเป็น 3 นักเวทนะน่าจะสนิทเป็นอันดับ2อ่ะและเหมือนที่บอกว่าตอนแรกจากเนื้อเรื่องเสริมอ่ะ dirak ตะลึงในความสวย แล้วก็ความรู้สึกลึกๆอ่ะเขายังตะลึงในความเก่งของเซฟิร่าด้วยเนี่ยและเมื่อมารวมกลุ่มกันใช้เวลาด้วยกันทำให้สนิทกันมากขึ้น และจากข้อมูลลับที่บอกว่าตอนแรก dirak เนี่ยส่งจดหมายจีบเซฟิร่าใช่ไหมคือช่วงแรกๆมันอาจจะแบบรู้สึกอย่างนั้นได้ แต่พอสนิทกันเกินที่จะมาจีบกันอ่ะมันไม่น่าจะอยากเป็นแฟนกันแล้วนะมันสนิทแบบเพื่อนไปแล้วอ่ะแล้วพี่ฮาตรงที่เซฟิร่าเนี่ยน้อยใจ dirak กับดาซี่อ่ะ <laughs> แนะนำว่าถ้าเซฟิร่าไม่อยากงอนเนี่ยคุณเซฟิร่า turn ตัวเองเป็นสาววายน่าจะแบบฟินเลยแหละเพราะสองคนนี้อยู่ด้วยกันตลอดไงเจอ moment ตลอดนะฮะและความสัมพันธ์ตัวสุดท้ายนะก็คืออาต้านะครับความสัมพันธ์คือศิษย์ตัวป่วน dirak ชอบออกกำลังกายตอนเช้าทำให้เขาได้เจอกับอาต้าที่ชอบออกกำลังกายอย่างหนักเหมือนกัน นอกจากนี้อาต้ายังเป็นคนที่ทำให้เขานึกถึงตัวเองตอนเด็กอีกด้วย อันนี้ข้อมูลโรงเรียนคาราโน่ชัดๆเลยนะครับซึ่งโรงเรียนคาราโน่เนี่ยจะมีหลักสูตรแบ่งเป็น 3 หลักสูตรตามผู้ก่อตั้งทั้ง3นะครับซึ่งแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมีหนทางของตัวเองชัดเจนอาต้าก็แน่นอนครับต้องเรียนกับอาจารย์ dirak แน่นอนนะเพราะชอบต่อสู้ชอบใช้แรงนี่ฮะสองคนนี้เนี่ยคือเหมือนถอดแบบกันมาเลยไม่แปลกที่จะสนิทกันนะครับการที่เขาเนี่ยเห็นเจ้าอาต้าเหมือนกับตัวเองตอนเด็กเนี่ยแสดงว่าสองคนนี้คือมีความเหมือนกันจริงๆอ่ะและจากประวัติของดาซี่นะเมื่อดาซี่เห็นเออร์รอลเขาก็คิดว่าเหมือนเขาตอนเด็กเหมือนกันเห็นไหมสองคนนี้เนี่ยคนละนิสัยกันเลยนะเออร์รอลกับอาต้าอย่างเงี้ยโหลเราสามารถเอา Data ตรงนี้เนี่ยมาตีความนิสัยของ dirak และดาซี่ได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นคนยังไงบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชีวประวัติของพ่อ dirak ในวันนี้นะค่อนข้างครบถ้วนเลยเนี่ยแต่ว่าถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้นะคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรต้องคอยติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ